มาติดตามเรื่องราวของการปั้นทายาทธุรกิจรุ่นใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์นะคะเปิดหลักสูตร The 45 Academia ปั้นกลุ่มทายาทคนรุ่นใหม่ค่ะ สู่ Leader of Tomorrow ส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยั่งยืนค่ะ คุณลริพัฒน์ธรณวิกรัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์จำกัดกล่าวว่า ไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์เดินหน้าสานต่อกลยุทธ์ The New Wave of Wealth เร่งเครื่องเจาะตลาดกลุ่มลูกค้าผู้มีความมั่งคั่งระดับสูงของเมืองไทย ด้วยบริการแบบครบวงจร ล่าสุดเปิดหลักสูตรสุด Exclusive The 45 Academia ภายใต้แนวคิด Leader of Tomorrow ปั้นผู้นำแห่งอนาคตที่มีพลังและสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกให้แก่สังคมในทุกมิติ ผ่านการปูพื้นฐานด้านการลงทุนและการเตรียมความพร้อมให้กลุ่มทายาทธุรกิจรุ่นใหม่ Next Generation ให้เข้าใจถึงการบริหารความมั่งคั่งอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยโปรแกรมพัฒนาศักยภาพตนเองอย่างเข้มข้น โดยได้รับเกียรติจาก CEO และนักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยและต่างประเทศ ร่วมแชร์มุมมองและประสบการณ์อันทรงคุณค่า เพื่อพัฒนาทักษะการคิดในอนาคต Future Thinking Skills ที่สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในโลกยุคปัจจุบัน ช่วยให้ลูกค้าสามารถส่งต่อความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างยั่งยืน ตอกย้ำความมุ่งมั่น Your Legacy Our Promise ของไทยพาณิชย์จูเลียสแบร์อย่างแท้จริงค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ www.scbjuliusbaer.com ค่ะ